สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ ครับคลิปนี้ไม่มีภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวนะครับแต่วันนี้สายล่ามีอะไรที่จะมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อวานนี้ครับเป็นไงครับภาพ <coughs> ภาพบรรยากาศอยู่ที่ สวนสวนน้ำดีๆปาร์คอยู่ที่หนองแคสระบุรี ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่สายล่าจะพูดมานี่เป็นอะไรที่นี่แหละ พอพูดมาคนก็จะลุกทันทีเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนกับที่ สายล่าขึ้นหัวปกไป อุ๋งอิ๋ง รู้เหมือนตาเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อวานนี้ ทุกคนได้ดูไหมครับช่วงที่น้องไลฟ์ไลฟ์สด ก่อนที่จะเดินทางมาที่หน้างาน ทุกสิ่งทุกอย่างคำพูดของน้องอยู่ในไลฟ์สดสายล่าได้ยิน สายล่าก็ขนลุก น้องพูดออกมา แบบเขาเรียกว่า แบบ แบบพูดออกมาเฉยๆทุกสิ่งทุกอย่างก็มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์ก็บอกให้ให้น้อง จุดธูปด้วย น้องบอกว่าไม่ต้องจุด ฝนไม่ตกหรอก ลาบ่ให้ตก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่อุ๋งอิ๋งพูดออกมาเหมือนดั่งตาเห็นเมื่อวานนี้สายล่าเฝ้าระวังเกี่ยวกับพายุฤดูร้อน สระบุรี โคราช บุรีรัมย์ ก็มีชื่ออยู่ในจำนวนที่จะมี พายุฤดูร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ใกล้เคียงตกนะครับเมื่อวานนี้ปากช่องโคราชสระบุรีก็ตกแต่อยู่ที่ทำการแสดงไม่ตก ก็นี่แหละครับสายล่าถึงบอกว่าน้องพูดออกมาอย่างตาเห็นลาบ่ให้ตกเอ่อลาลาบ่ให้ตก ลาลาบอกแล้วนี่แหละโอ้โหเป็นอะไรที่สายล่านี่ขนลุกนะครับได้ยินแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อวานนี้ถ้าใครเอ่อได้ได้อยู่ในไลฟ์สดของน้องทุกคนจะรู้เกี่ยวกับคำพูดของน้องมันเป็นอะไรที่น้องพูดออกมาแบบที่ แบบไม่ต้องคิดเลยน้องบอก ฝนไม่ตก ไม่ต้องจุดธูปทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้สายล่าเก็บภาพบรรยากาศนั้นมาให้ชมแล้วทุกคนได้ยินแล้วสายล่าก็เชื่อว่า ต้องคิดเหมือนกันกับสายล่าไปรับฟังรับชมครับ
สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้ลูกสาวเด้อ ขอบคุณค่ะ ย่าจ๋าสวัสดีค่ะ อย่าลืมจุดธูปเด้อ มื้อแลงมีฝนเด้อ ฝนบ่ตกจ้ะ เพราะว่าไล่ไปแล้ว เต้าหนวดชัดเจน รับบ่ให้มันมา เพราะว่า เดี๋ยวสิบ่ได้ทำการแสดง
เป็นไงครับ ได้ยินแล้ว ลาบ่ให้มันมา ไล่ไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคำพูดของน้องแล้วเวลาน้องพูดน้องก็พูดแบบ แบบยังไงอะแบบธรรมชาติธรรมชาติน้องบอกว่าไม่มีฝน ไล่ไปแล้วลาไล่ไปแล้วบ่ให้มันมา เดี๋ยวจะทำการแสดงไม่ได้นี่แหละครับมันเป็นอะไรที่สายล่าได้ยินเป็นอะไรที่สุดมหัศจรรย์เวลาน้องพูดเวลาน้อง แบบคำพูดของน้อง พูดออกมาเนี่ยน้องจะไม่ได้คิดเลยในสิ่งที่น้องพูดออกมาเป็นคำพูดหลุดออกมาก็เขาเรียกว่ามันเป็นธรรมชาติเหมือนกับน้องสัมผัสหรือจะอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้นี่แหละครับมันเป็นความมหัศจรรย์แล้วที่สำคัญ เมื่อวานนี้สระบุรี โคราช ขึ้นชื่อ อยู่ในจังหวัดที่จะถูกพายุฤดูร้อน รวมทั้งบุรีรัมย์ ชัยภูมิขอนแก่นก็มีชื่ออยู่ในนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไงครับ อยู่ที่สวนน้ำดีๆปาร์คหนองแค ไม่มีฝน มันเป็นอะไรที่สุดมหัศจรรย์ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันเกิดจากความเชื่อ สิ่งที่เรามองไม่เห็น แล้วก็สายล่าจะบอกว่าการรับฟังรับชมคลิปของสายล่า ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยสายล่าบอกแล้วว่าสายล่าจะพูดเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของอุ๋งอิ๋งเป็นสัดส่วนมาก ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดจากความเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่มีพลังงานวิเศษของน้องที่อยู่รอบกายของน้อง บางคนก็หาว่า งมงาย บางคนก็บอกว่า อวย บางคนก็บอกว่าพูดให้คน ธรรมดาคนหนึ่ง เป็นผู้วิเศษ อันนั้นก็ไม่เป็นไรอันนั้นก็คือความคิดของของบุคคลคนนั้นที่เขาขอคอมเมนต์มาบอกสายล่าอันนั้นไม่เป็นไรนั่นก็เกิดจาก เขาเรียกว่าเกิดจากสิทธิในความเชื่อของตัวเอง ทุกคนจะละเมิด สิทธิในความคิดของกันและกันไม่ได้ อย่างผู้ที่คอมเมนต์มาเขาไม่เชื่อสายล่าเขาไม่ได้ว่าอะไรเขา เขาอาจจะชอบน้องแบบ แบบในตัวศิลปิน แต่เขาคงไม่ได้คิดว่าความมหัศจรรย์ มีแบบนี้ อันนี้อันนี้ก็ มันก็นานาจิตตัง แต่ส่วนมาก เอฟ ซี ของอุ๋งอิ๋ง เป็นซะส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบห้าหรือร้อยเก้าสิบ ที่เขามีความเชื่อ ในความมหัศจรรย์ของน้อง น้องจะพูดอะไรออกมาส่วนมากจะเป็นความจริง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องดูอื่นดูไกล โชคลาภ แฟนคลับ เอฟ ซี ที่เขาโอนมาลัยให้น้องอยู่เป็นประจำก็ล้วนเกิดจากความมหัศจรรย์คำพูดที่หลุดปากออกน้องจากตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจก็เหมือนกับไลฟ์สดเมื่อวานนี้คำพูดของน้องเป็นคำพูดที่แบบธรรมชาติ ไม่ตกวันนี้ฝนไม่ตก ลาไล่ไปแล้ว ไม่ให้ตกนี่แหละครับ แล้วเมื่อวานนี้ ปากช่องที่โคราชสายล่าติดตามข่าว ฝนตกแรง เขต เขตทางทางจะใกล้เข้ามาทางโคราชตั้งแต่ปากช่อง มันเป็นอะไรที่นี่แหละครับอยู่ที่งาน ก็ไม่มีฝนเลย คำพูดของน้อง วาจาสิทธิ์ แล้วคำพูดพูดอะไรออกมาเหมือนดังตาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใครชมไลฟ์สดของน้องเมื่อวานนี้ก็จะรู้เลยว่าบรรยากาศช่วงนั้นเป็นยังไงสายว่าดูจนจบจบไลฟ์แล้วน้องก็เดินทางมาที่หน้างานเมื่อคืนนี้เป็นไงครับพ่อลูกคู่บุญสมกับเป็นพ่อลูกคู่บุญมาถึงมาเจอกันเมื่อไหร่ก็มีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงฮาเมื่อคืนนี้ก็พาลูกสาว เต้นท่าของพ่อยาวลูกหยีท่าแกว่งขาแล้วก็เตะขาขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าดู หัวเราะอยู่นั่นแหละมันเป็นอะไรที่ สมกับที่เขาเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์สมกับเขาเป็น เป็นเจ้าพ่อโซเชียล ทุกสิ่งทุกอย่างทุกในความคิดของบอสจะเขาเรียกว่าเป็นคนที่คิดสร้างสรรค์ สร้างแต่รอยยิ้มสร้างแต่แต่เสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี มาโดยตลอดแต่ส่วนมากบางคนที่เป็น เป็นพวกพวกชอคอยขัดแข้งขัดขาก็มีคอมเมนต์บ้างอย่างนู้นอย่างนี้อันนั้นก็เรื่องของเขาเขาไม่มีความสุข ก็เขาชมไปเขาก็ไม่มีความสุขเป็นความทุกข์ของตัวเองเรายิ่งได้ชมเรายิ่งได้เห็นเกี่ยวกับคอนเทนต์ของบอสเราก็มีความสุขมีแต่รอยยิ้มทุกสิ่งทุกอย่างเขาสร้างมาเราเป็นผู้บริโภคแล้วเราก็บริโภคแบบมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับเขาเรียกว่าผู้บริผู้บริหารสมองเพชรความคิดของบอสเป็นอะไรที่สุดยอดคิดอะไรได้ก็จะทำในสิ่งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความมหัศจรรย์ทั้งพ่อและลูกวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ทำการแสดงอยู่ที่วัดป่าเลไลเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุพรรณวันนี้ภาคกลางก็ต้อง ระวังไว้ด้วยเกี่ยวกับพายุฤดูร้อนภาคกลางภาคตะวันออกวันนี้สายล่าเช็คเรดาร์แล้วมีฝนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เหมือนคำสโลแกนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงปลอดฝนขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี ชาวจังหวัดสุพรรณได้ชมหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแบบมีความสุขสายล่าเชื่อว่าทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเหมือนกับแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วๆไปหลายๆจังหวัดที่สาวน้อยจะไปทำการแสดงแฟนคลับ เอฟ ซี ชาวจังหวัดสุพรรณวันนี้ขอให้ชมแบบเต็มอิ่มเลยแต่เราก็ควรระวังฟ้าฝนไว้นิดๆหน่อยๆถ้ามันมานิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรถ้ามันมาเยอะนี่แหละครับเราจะไม่ได้รู้ว่าความสุขความม่วนความซื่นที่ศิลปินในวงของสาวน้อยเขามอบความสุขให้เราแบบสุดยอดที่สุดใครได้ไปชมก็จะรู้เองว่าเป็นแบบไหนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในหน้างานอยู่ในหน้าฮ้านมีแต่ความม่วนความซื่นเมื่อคืนเห็น ท่าเตะขาของน้องแล้วก็ยังจำยังจำติดตามันเป็นอะไรที่ตลกและก็มันถ้าได้พ่อยาวลูกหยีเข้ามาร่วมอยู่ในอองค์กรด้วยสายล่าเชื่อว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลหน้าปังแน่นอนแล้ววันที่สิบสามกรกฎาคมนี้นะครับอย่าลืมนะครับอยู่ที่ขอนแก่นใครไปไม่ได้ก็ส่งกำลังใจไปวันนั้นเป็นวันเป่าเค้กเป่าเทียนให้กับลูกสาวแห่งชาติของเราเป็นอะไรที่สุดยอดครบรอบสิบเก้าปีเป็นอะไรที่โตเป็นสาวแล้วแล้วเราก็จะได้รู้ว่า อีกหน่อยสิ่งที่เขาสรรสร้างมาจะเป็นแบบไหนวันนั้นก็เป็นวันเปิดเขาเรียกว่าเปิดตัวแบบอย่างเป็นทางการของภาพยนตร์คายอ้อเขาเรียกว่ารอบกาล่าดินเนอร์แล้ววันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเราก็มีนัดกันทั่วทุกโรงภาพยนตร์เราจะไปดูว่า คายอ้อเป็นแบบไหนสิ่งยึดเหนี่ยวของหมอลำแล้วก็ของศาสตร์ของศิลป์ของศิลปินหลายๆแขนงที่เขาต้องมีคายอ้อเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ คายอ้อเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่มีจริงและมหัศจรรย์ใครลบหลู่ก็เหมือนเหมือนกับหนังตัวอย่างเราได้ชมเราเห็นภาพยนตร์ตัวอย่างสิบห้าวินาทีเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นอะไรที่ชวนขนลุกแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างสรรสร้างมาจากผู้บริหารสมองเพชรอย่างบอสโจเป็นหนังประวัติศาสตร์แห่งวงการหมอลำ ผู้บริหารวงหมอลำมาทำหนังใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องไปดูวันที่สิบเจ็ดแล้วเราก็จะมาคุยกันดูเรื่องครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาให้ชมคำพูดของน้องเป็นอะไรพูดออกมาดังตาเห็นที่ทำการแสดงอยู่ที่ หนองแคไม่มีฝนแต่รอบนอกฝนตกสายล่าเช็คดูแล้วว่าฝนตกอยู่ที่ปากช่องก็ตกแรงนี่แหละครับอุ๋งอิ๋งวาจาสิทธิ์ครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ